เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาว Mintra Meefia ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนนครไทยวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต สาม โดยได้เสนอขอมี หรือเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นและมีการพัฒนามากขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรื่อง Phonics นะคะ ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสอบถามนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจ การจดจำ ความมั่นใจในการออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษ และไม่สามารถอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษบางคำได้ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้นักเรียนยังขาดเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เพราะนักเรียนคิดว่าวิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ยาก และเมื่อเรียนแล้วก็ไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยเหตุผลดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงหาแนวทางการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ของนักเรียนในเรื่องการอ่านออกเสียงตัวอักษรตามหลักการอ่านโฟนิกส์และการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง ด้วยสภาพปัญหาดังกล่าวนะคะ ข้าพเจ้าจึงได้คิดริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning ร่วมกับการสอนรูปแบบ สอง ดับเบิลยู สาม พี ดังนี้ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูได้กระตุ้นให้นักเรียนนะคะมีความพร้อมสำหรับการเรียนรู้โดยการทบทวนความรู้เดิมด้วยการพูดตัวอักษรภาษาอังกฤษ และให้นักเรียนนะคะระบุว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ครูพูดออกเสียงตามหลักโฟนิกได้ว่าอย่างไร จากนั้นก็ให้นักเรียนนะคะฟังเพลงจากคลิปวิดีโอจาก YouTube นะคะ ชื่อ เอ บี ซี Phonics Song นะคะ และให้เด็กๆร้องเพลงตามคลิปวิดีโอเพื่อเป็นการทบทวนการออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตามหลักโฟนิกให้กับนักเรียนค่ะ ขั้นสอนนะคะ ครูได้ใช้สื่อ PowerPoint เรื่องการออกเสียง A to C ตามหลักการออกเสียงของโฟนิกส์นะคะ ที่ได้จัดทำขึ้นมานะคะ สอน ให้กับนักเรียน จากนั้นนักเรียนดูตัวอักษรภาษาอังกฤษ และอ่านออกเสียงโฟนิกส์ตามอักษรตัวอักษรที่คุณครูได้ระบุ เมื่อออกเสียงครบทุกตัวแล้วนะคะ ครูก็ได้มีการสุ่มตัวอักษรให้นักเรียนออกแบบออกเสียงแบบโฟนิกส์พร้อมกัน และพูดคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรนั้นๆ ที่คุณครูได้สุ่มถามนะคะ หลังจากนั้นครูได้สอนวิธีการ build a word ก็คือการสร้างคำเป็นการผสมคำศัพท์ง่ายๆ จากตัวอักษรภาษาอังกฤษ โดยเขียนวิธีการผสมคำการระบุเสียงตัวอักษรตามหลักโฟนิกให้นักเรียนดูที่จอทีวีนะคะ โดยในชั่วโมงนี้จะเป็นการฝึกผสมคำเสียงโฟนิก short A หรือ short A sound นะคะ เมื่อนักเรียนสามารถระบุเสียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษได้แล้ว ครูก็สอนให้นักเรียนนะคะผสมเป็นคำอ่านของคำศัพท์นั้นๆ อย่างเช่น คุณครูเขียนตัวอักษร C A T ซึ่งอ่านออกเสียงตามหลักโฟนิกได้ว่า k a t คุณครูก็จะให้เด็กๆ รวมคำว่า k a t ออกเสียงมาเป็นคำว่า cat โดย โดย โดยสอนให้เด็กๆ รู้ว่าตัวพยัญชนะต้นสระของตัวอักษรภาษาอังกฤษดังกล่าว คือ คือตัวอะไร และให้เด็กๆ ฝึกผสมเป็นคำอ่านให้ถูกต้อง ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นฝึกนะคะ ครูให้นักเรียนนะคะ แต่ละกลุ่ม ฝึกระบุเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษจากบัตร บัตรคำจากบัตรตัวอักษรที่คุณครูได้ใส่ไว้ที่ชาร์ตก็ซึ่งซึ่งจะเป็นบัตรตัวนี้ค่ะ ครูได้ใส่ไว้ที่ชาร์ตหน้าห้อง อย่างเช่นตัว A ตัว N ตัว V คำศัพท์คำนี้ค่ะ และให้เด็กๆนะคะ เขาฝึกผสมเป็นคำอ่านโดยให้เด็กๆฝึกเป็นกลุ่ม ซึ่งในแต่ละกลุ่มครูก็จะมีบัตรบัตรคำเสียงโฟนิกภาษาไทยนะคะ ซึ่งใส่ไว้ในตะกร้าให้เด็กๆแล้ว ให้เด็กๆในแต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันระบุเสียงคำอาโฟนิกภาษาไทยค่ะ ให้ตรงกับตัวอักษรภาษาอังกฤษที่คุณครูได้ระบุไว้หน้าห้อง จากนั้นเมื่อเด็กๆได้ทำกิจกรรมนะคะ ครูก็จะเดินดูในแต่ละกลุ่มว่าแต่ละกลุ่มสามารถที่จะเรียงคำศัพท์ได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ ขั้นต่อไปเป็นขั้นนำไปใช้นะคะ ในในขั้นนี้ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม โดยการทำกิจกรรมกลุ่มที่มีชื่อว่า Build a Word Short A Sound ซึ่งในแต่ละกลุ่มนะคะ มีทั้งนักเรียนที่เรียนเก่ง เรียนปานกลาง และเรียนอ่อน จากนั้นครูอธิบายวิธีการทำกิจกรรมให้นักเรียนฟัง นักเรียนทุกคนจะต้องช่วยกันเรียงตัวอักษรเป็นคำให้ตรงกับรูปภาพและเขียนคำอ่านให้ถูกต้อง หลังจากนั้นเมื่อในแต่ละกลุ่มสามารถที่จะ build a word คำศัพท์จากจาก picture card คือรูปรูปนะคะ รูปภาพที่ที่กำหนดให้และเขียนคำอ่าน เมื่อเมื่อสร้างคำศัพท์เสร็จแล้วก็จะให้เด็กๆเขียนคำอ่าน ของคำศัพท์คำนั้นๆไปด้วย หลังจากที่ในแต่ละกลุ่มนะคะทำกิจกรรมเสร็จ ก็จะให้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนโดยทุกกลุ่มนะคะ นักเรียนทุกคนในทุกกลุ่มจะต้องออกมาอ่านออกเสียงสะกดคำโฟนิก และสามารถที่จะอ่านเป็นคำศัพท์ของคำนั้นๆ ได้ถูกต้องค่ะ จากการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนั้นนะคะ ปรากฏว่านักเรียนในแต่ละกลุ่มสามารถสร้างคำศัพท์จากรูปภาพและเขียนคำอ่านได้ถูกต้องทุกกลุ่มค่ะ เมื่อนำเสนอเสร็จนะคะครูก็จะเป็นขั้นสุดท้ายคือขั้นสรุปในขั้นนี้นะคะครูได้ให้เด็กๆทบทวนความรู้โดยการทำแบบฝึกทักษะ แบบฝึกทักษะ Short A Sound ซึ่งได้ให้เด็กๆนะคะ กลับไปทำเป็นการบ้าน ไปทบทวนเป็นการบ้าน และก็ให้นำมาส่งครูในชั่วโมงถัดไปค่ะค่ะ จากการนำเสนอหน้าชั้นเรียนของนักเรียนนะคะ พบว่านักเรียนจำนวน สามสิบสี่ คนผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้คิดเป็นร้อยละร้อย นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจสามารถระบุตัวอักษรตามเสียงที่ฟังได้ นักเรียนสามารถอ่านสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ และสามารถเขียนสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้อง ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์และเจตคติพบว่านักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้และมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ตั้งใจในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมค่ะ ข้าพเจ้านางสาว Mintra Meefia ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนครไทยวิทยาคม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมรับฟังมาจนถึงห้วงสุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนนครไทยวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต สาม ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ